สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้เรามาชมเหรียญนาคคู่ของหลวงพ่อรวยวัดตะโกกันนะครับ วันนี้น้องมี เป็นเหรียญนาคคู่ปี 39 มาให้ชมกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นลักษณะทรงเหรียญเป็นเหรียญกลมนะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อรวยเต็มองค์นั่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเหรียญ เป็นนาคคู่ เป็น เหมือน พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอะครับ แล้วก็มีไก่ ข้างบน เหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผิวก็ตามอายุเหรียญนะครับ ตั้งแต่ปี 39 ก็จะเป็น ลักษณะ มีผิวลุ้งนะครับ ขอบเหรียญก็จะเป็นเนื้อปิ้นนิดๆนะครับ ผิวพรรณเหรียญเก่า เหรียญรุ่นนี้เป็นปีลึกๆของหลวงพ่อรวยเลยนะครับ ขอบตัดก็จะเป็นตัดฉีกนะครับ ลงกล้อง กล้องก็ไม่ค่อยชัดก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพวกพี่ๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆมาให้ ชมกันนะครับ นี่ครับผิวพรรณแล้วก็เป็นนาคคู่นาคคู่ก็ที่ชี้เลยนะครับ นาคคู่จะเป็น ซ้ายขวาเลย ก็ด้านข้างก็จะเขียน หลวง พ่อสำรวย นะครับพระครูสุนทรธรรมนิวิตนะครับเป็นชื่อเดิม ของหลวงพ่อรวยนะครับ ชื่อหลวงพ่อสำรวย พระครูสุนทรธรรมนิวิตนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อรวย ภาษาธิโกหรือพระมงคลสิทธาจารย์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นยันพุทธซ้อน แล้วก็ ครับ ผมก็มือใหม่นะครับ ถ้า ส่องก็ไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ด้านข้างก็จะเขียนเสาห้านะครับ ด้านหน้า นี่พระครูสุนทรธรรมนิวิตครับ เสาห้าปี 39 วัดตะโกอำเภอภาชีนะครับ อยุธยา ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวทำคลิปใหม่ๆ มาให้ชมมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ